มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้พี่เมจีสูงมาก พี่ใหม่ดูต่ำไปเลย ไหนผักบุ้งอยู่ไหน
เชิญค่ะ
ผักบุ้งมาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ใครมารับเราพี่กิวลี่
ผักบุ้ง
ผักบุ้งแฟมิลี่กำลังมารับเราใช่ไหมคะป้าตอนนี้นะคะแม่นีโทรมาบอกว่าแม่นีถึงป้อมยามแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะเดินไปนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดให้แม่นีมารับถึงบ้านเราเนี่ย เกิดอะไรขึ้นคะพี่เกล
น้องฮานาร้องไห้
ใช่ น้องฮาวาจะร้องตามนะคะป้าตอนนี้แม่นีถึงแล้วนะคะ ที่ป้อมยามป้าเดี๋ยวเรารีบเดินกันดีกว่า ไป มาแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เราจะถึงรถแล้วนะคะ วันนี้มีใครมาด้วยอ่ะพี่ใหม่
พี่เมจิ
ใช่แล้วพี่ใหม่ไม่เจอกับพี่เมจิอุ้ย
โอ้ยหลายปีมาก
หลายปีแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าพี่เมจิจะตัวสูงขนาดไหน
เจอกันล่าสุดตั้งแต่ยังตัวเล็กๆตัวนิดเดี่ยวเอง
ใช ไปเดี๋ยวเราไปกัน มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้พี่เมจิสูงมาก พี่ใหม่ดูต่ำไปเลย
บุลลี่เฮ้ยเราเจอกันตั้งแต่ต้องใหม่เจอกันแค่นี้
มาขึ้นรถกัน ใช่ใช่ตอนนั้นเราเจอกันตอน
แต่ตัวนี้ตัวเท่าเดิมเหมือนกันตัวนี้ตัวเท่าเดิมเหมือนกัน
เป็นนางแจ๋วตอนเป็นนางแจ๋วี
บุร
เป็นนางแจ๋ว
บุรี ไป
ไปไหนผักบุ้งอยู่ไหน
เชิญค่ะ
ผักบุ้ง มาสวัสดีค่ะ โอ้ผักบุ้งกำลังหลับนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันนะคะ ทุกคนไปนี่นะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาเที่ยวที่อยู่บ้านสตูดิโอนะคะเรามาดูกันเพราะพี่เกลหาวอยู่ ตอนนี้นะคะ มีเกลลี่แล้วก็ผักบุ้งค่ะ แล้วก็น้องอะไรคะน้องอะไรคะ
มาวา
น้องมาวากับพี่เมจิคนสวยนะคะ พี่ไหมจาง
สวยอยู่แล้วค่ะไม่ต้อง
พี่ไหมจางโอเค พี่ไหมจางค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในร้านนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ เนื่องจากว่าเกลลี่เคยมาแล้วใช่ไหมคะหนึ่งรอบโอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะคะ
ใช่
โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้เราเดินเข้ามาในร้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทางร้านก็จะตกแต่งด้วย น้ำตกมีน้ำมีปลา
ไม่ปลาตายอ่ะ
อะไรคะลูก
มันตายหรือเปล่า
อ๋อตายเหรอ เขาเหม็นควันหรือเปล่าเขาตาย
เออใช่
ปลาครับ
ไหนอ่ะโอ้แสดงว่าเป็นปลามีมารยาทเลย
นี่เยอะมากอันนี้คือตัวใหญ่ ใช่ปลาคาร์ฟค่ะ
ค่ะ
ไป ไปสั่งอาหารกันเถอะค่ะ ไปพี่แก้วเร็ว ค่ะตอนนี้ผักบุ้งกับแม่นีเดินเข้าไปในร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเกลลี่จะตามไปนะ อุ้ยเขามีโซนใหม่หรือเปล่าพี่เกล
ไหน
เนี่ย อันนี้เป็นโซนข้างในร้านใช่ไหมคะ นี่ตอนนี้เราเข้ามาแล้วอ๋อ นี่เมนู
จะรับประทานอะไร
พี่ใหม่บอกว่าเอาหมดเลย
เอาหมดเลยค่ะ
เราจะต้องสั่งไว้ก่อนแล้วเราก็ต้องเดินลงไปข้างล่างนะคะทุกคน
เฮ้ยมันมีอันนี้ด้วย
อะไรอ่ะ
หมีโคลา
น่ารักเราไม่กล้ากินเลย นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้เราสั่งอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาให้เราไปนั่งที่โต๊ะ10นะคะ ทุกคนเราจะต้องไปหาโต๊ะของเรานะคะ ว่าโต๊ะ10อยู่ที่ไหนนะคะโซนด้านนี้ก็จะเป็นตั้งแต่เบอร์ 20นะคะทุกคน20นะ
20 นู่น
นี่ อุ้ยข้างล่างมันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ทางนี้เรากำลังเดินลงมาแล้วนะคะ ตอนนี้แม่นีสั่งอาหารอยู่นะคะ เราก็เลยเดินลงมาก่อนเนาะ ไป เกลลี่เดินลงไปแล้ว
บอกให้นั่งโต๊ะกลมๆ
อันไหนคะ โซนที่นี่นะมีหลายมุมให้เรานั่งนะคะส่วนโซนนี้สามารถถ่ายรูปได้นะทุกคนส่วนใหญ่เขาจะมาจัดงานวันเกิดที่จุดนี้นะคะนี่เกลลี่เดินลงไปแล้วนะคะเพราะเขาอยากรู้ว่าที่นี่มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะทุกคนไป เดินเข้ามาแล้วค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นทางที่เชื่อมต่อกับ
โอ้แดดร้อนอ่ะ
โต๊ะอาหาร อุ้ยแดดร้อนเหรอคะเออใช่ มันจะเป็นแดดร้อนมันมีแดด เราก็นั่งที่มันไม่มีแดดไหม ไปค่ะตอนแรกเราได้โต๊ะ10นะคะแต่ว่ามันร้อนนะคะเราก็เลยจะเปลี่ยนไปนั่งโต๊ะด้านในนะคะเดี๋ยวไปดูเบอร์กันว่าได้เบอร์อะไรได้เบอร์อะไรคะพี่ใหม่12แล้วเราจะนั่งพอไหมคะ อ๋อพอฝั่งนู้นก็นั่งได้อุ้ยตรงนี้มันจะเป็นโต๊ะยาวไปเลยแบบนี้นะโอ้ บรรยากาศดีชิลมากหลังพี่เกลลี่มีน้ำตกด้วย เดี๋ยวเราทานอาหารเสร็จแล้วก็จะลงไปเล่นข้างล่างแล้วนะคะ แสดงทุกคนตอนนี้อาหารมาส่งแล้วอุ้ยน่าทานมากอันนี้เป็นไอศครีมนะคะอันนี้ของใครคะอันนี้ของใครคะของผักบุ้งเหรอคะอ๋อมาวา
ของมาวาอันหนึ่งผักบุ้งอันหนึ่ง
นี่ของพี่เกลลี่มาแล้วนะคะเป็นเฟรนช์ฟรายกับซอสที่ไม่ชอบ เขากำลังเปลี่ยนให้
เป็นไฟซอสอะไรไม่รู้
เขากำลังเปลี่ยนให้นะคะกำลังขอพี่เขาที่หลังเราต้องพกซอสมะเขือเทศมาด้วย โอเคตอนนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่เมจินะคะพี่เมจิมีแฟนหรือยังคะ
ไม่มีค่ะทุกคนเงียบเหงามากแชทแบบบ้าง
ฟังเปล่าอ่ะพี่ใหม่ค่ะพี่ใหม่
ไม่มีค่ะ
เหรอคะเพิ่งโสดเมื่อกี้
ไม่มี
เพิ่งโสด
ขอลาออก
Hello ทุกคนตอนนี้มาแล้วนะคะพิซซ่าที่เราสั่งนะคะทุกคนนี่ชีสเยิ้มๆชิมค่ะพี่ใหม่ชิมพี่เมจิชิมได้เลยค่ะพี่เกลลี่กินไหมคะ ผักบุ้งกินไหมคะ พิซซ่า
สวย
โอ้ยชีสยืด
ยืดชีส
เอาชิมค่ะชิมค่ะ พี่เกลลี่อร่อยไหมคะอุ้ยหันมาอีกทีนึงจะหมดแล้วโอ้โห
บุ้งขากินพิซซ่า
อีกหน่อยก็จะน้ำหนัก40เท่าแม่แล้วนะ นี่นะคะตอนนี้พี่ใหม่อิ่มแล้วนะคะนี่พี่ใหม่ฟาดเรียบทุกอย่างนะคะพี่ใหม่กินหมดเลยนะคะทุกคน
ตลกไม่ได้กินหมดเลยกินทุกคน
ไปเดี๋ยวตอนนี้เราจะลงไปหาเกลลี่นะคะตอนนี้เกลลี่กับ ผักบุ้งนะคะลงไปข้างล่างแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะคะทุกคน
เราจะไปดูแกลลี่กันว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะคะนี่กำลังเดินลงไประวังพะเลิศนะคะ นี่ไงเอบิเกล กับน้องมาวา
ไปค่ะวันนี้เราจะพาเด็กโข่งไปเล่นสไลเดอร์นะคะ
นอนนค่ะ
น้องๆถ้าเป็นสมัยก่อนที่ใหม่จะกระโดดท่ากบแล้วก็ลงไปในน้ำนะคะ <laughs> ตอนนี้เขาเริ่มโตแล้วนะคะทุกคน <laughs> ไปค่ะไปค่ะ โอ้โหดูเกลลี่ตอนนี้ลงไปเล่น springboard โอ้มีตั้ง3อันเลยนะคะนี่มันก็จะเป็นแบบเหมือนยานอวกาศนะคะทุกคน ว้าว ไปตอนนี้ผักบุ้งกับมาวานะคะขึ้นไปเล่นสไลเดอร์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วว้าผักบุ้งมาแล้ว ไปเลย
ไปเล่นกัน
<laughs> ไปเล่นกันค่ะมันฝืดเหรอคะผักบุ้ง
ฝืดค่ะแต่สำหรับหืนูไม่ฝืด
อ๋อมันฝ ด โอ้ <laughs> รู้ไหมว่าความจร ริงต้องมีน้ำแล้วก็น้ำราดลงมาแล้วมันจะแบบไหลโคตรแรง
แต่อันนี้มี
ใช่มันเป็นทราย
ทรายเป็นทราย
เอาลองดู
แต่ไม่มีน้ำ
อ่ะลองดูลองดู เด็กๆกำลังขึ้นไปนะคะ พี่ใหม่เกลลี่ผักบุ้งแล้วก็มาวานะคะ ทุกคน นี่เราไม่ได้เจอกันนานนะคะ วันนี้เรามาเจอกันแล้วนะคะ เด็กๆก็เริ่มแบบเติบโตกันนะคะ ก็จะมีเขินอายบ้างไม่กล้าพูดคุยกันนะ อันนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่จุดม้าหมุนนะคะ ม้าหมุนด็อกแดกนะคะ ทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยลีลาขอลีลาหน่อย ขอลีลาหน่อย <laughs> พี่ใหม่ร่อนเอวพี่ใหม่ร่อนเอว
เหมือนกบอ่ะว้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปค่ะทุกคนตอนนี้นะคะภารกิจของเราก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีนะคะ เราก็เล่นด้วยกันทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ส่วนสองสาวนะคะ พี่เมจิกับพี่ใหม่จางนะคะ ก็คุยกันเรื่องวัยรุ่นนะคะ ทุกคนเรื่อง
เรื่อง
แฟนอะไรประมาณนี้
ไม่มี
<laughs> เรื่องอกหงอกหัก
ขยี้มากเลยอ่ะอ่ะเม
เออขยี้พี่ใหม่ก่อน
จิขอถ่ายรูปพี่เมจิขอถ่ายรูปเมจิกับพี่ใหม่หน่อยค่ะ
ถ่ายรูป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 ก่อน
รวมแก๊งรวมแก๊งอ่ะ หนึ่งสองสาม
พี่เมจิใส่ชุดขาวนะคะ ก็จะสว่างจ้ามาก ไปค่ะเกลลี่เหนื่อยไหมวันนี้เล่นทั้งวันเลยใช่ไหมลูก
ไม่เหนื่อยแต่เหนื่อยเดินตรงนี้แหละ
อ๋อเหนื่อยเดิน โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เหม็นเงาะเน่าอ่ะ
บ๊ายบายก่อน
ลิ้นจี่